เดี๋ยวกูขอทำใจก่อน ขอทำใจก่อนนะ ลุง ลุง ทางสะดวก ลุงกูไม่อยู่ ทำไมต้องปิด เอ้า ตายห่าละกูแม่งเอ้ย ไปหลบก่อนดีกว่ากูเสียวกูเสียวกูกลัว ลุงมาไอ้เหี้ยกูเกือบตายเลยไหมล่ะ แพ้ ลุง แพ้ ลุงอย่าเปิดลุงขอโทษลุงลุงลุงมึงอย่าลุงลุงลุงไอ้ควายลุงไอ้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 เวรตะไล คืนที่หนึ่ง แล้วกูมาอยู่อะไรนี่ห้องฟาร์มเนี่ย ปืนกูหายไปไหนอะ หมูที่เห็นเราไม่ได้ เฮ้ยมันมาไอ้หมูเหี้ยหมูเหี้ยหมูเหี้ยเข้าไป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 เร็วๆมึงอย่าช้ามึงจะโดนหมูแดก หมูไม่โง่อะ ไม่ด้วยการละถ้ากูไม่รีบทำอะไรสักอย่างนี้ กูว่า โอ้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 ไม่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 นะไม่นะไม่นะไม่ไม่ เหี้ยโดนหมูแดกแล้วมันวิ่งเร็วกว่ากูได้ยังไง อะไร เอ้า โอ้ อีห่ามึงเอ้ย กูตกใจหมดเลย ไอ้หมูนรก อ้าวกูให้อาหารมึงแล้วมึงเชื่องแบบนี้เลยเหรอ เอ้า กูเพิ่งบอกไปว่ามึงรู้จักความมึงมากัดกูหาแม่มึงอะ ไอ้เมื่อไหร่มึงจะมาปวนให้กู หมู กูต้องทำอะไรสักอย่างอะไม่งั้นกูออกจากที่นี่ไม่ได้แน่นอน โอ้ ทำไงวะ ทำไงดีวะมึง สถานที่แบบนี้แล้วเมียกูมาทำงาน ไอ้เหี้ย มาที่เดิม เว้ย เชี่ยกูโดนแน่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 แน่กูโดนแน่แน่ บ่นอะไรเฮียลุง เดี๋ยวกูยิงควายมึงขาดเลยไอ้เฮียหัวล้านอะ อะถ้ามันเห็นกูนะ ถ้ามันเห็นกูนะ กูว่ากูตายห่าแน่นอนอะ สบายอะไรเฮีย